สวัสดีครับคุณผู้ชมจากเกม Dragon Ball Z Dokkan ไม่ได้กันแล้วนะครับผมก็มานะครับผมตู้ตัวละครใหม่เข้าเกมนี้มาแล้วนะครับผมตอนแรกผมเดาว่าเป็นโกคูสี่ได้มาแต่ไม่ใช่นะครับผมเป็นโกฮังโกเทนและก็ทังนะครับ ก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะผมแต่ถามว่าเขาเก่งไหมก็เก่งในทีมของเขานะผมทีมไฮบริดไซย่าแล้วก็ทีมยูทนะครับผมแล้วก็ Defender of Justice นี่คือโคตรเก่งเลยครับผมตัวละครตัวนี้เนาะก็อย่ามาเปิดหาเขากันในคลิปนี้นะครับและก็มีอีกอย่างหนึ่งนะผมที่ผมจะเปิดหลังจากผมเปิดตู้นี้เสร็จไปแล้วนะผมนั่นคือ ตั๋วห้าสิบใบแห่งโชคชะตา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับผมเรามาเปิดกันต่อนะครับ ถามว่าผมจะเปิดตู้ใครระหว่างโอเมก้าชนรอนกับตัวของโกคูเวจิต้าฟีเจอร์ซาก้านะครับผม ผมจะตัดสินใจได้แล้วนะครับผมว่าผมจะเปิดตัวนี้แหละโกคูแล้วก็เวจิต้าฟีเจอร์เพราะว่า อยากเล่นทีมอนาคตและทีมอนาคต leader ดีๆมันก็มีน้อยนะผมผมก็เลยคิดว่าถ้าเอาตัวเขาเป็น leader ทีมอนาคตมันก็น่าจะดู work ขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคือเขาเก่งมากด้วยนะครับผมก็โอเมก้าชลอนช่วยขอโทษนะแต่ไว้เจอกันคราวหน้าละกันถ้ามีโอกาสนะครับผมก็ ในคลิปนี้มาเปิดกันก่อนเลยดีกว่ากับโกฮังโกเทนทรังนะครับดูข้างตู้ซิว่าข้างตู้มีตัวละครอะไรบ้างนะครับผมอ่ะ มีตัวใหม่นะผมกับสโพโพวิชนะครับผมก็เอ่อ มี damage reduction ตีก็ดี defense ก็มีนะครับผม แล้วเราก็โจมตีแปดครั้งขึ้นไปในการต่อสู้เอ้ยดูถึกแล้วเนี่ย defense damage reduction แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยัดเข้ แล้วก็บวกอีกโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับผมว่าตัวนี้ไม่โกงแล้วเนี่ยเอาจริง damage reduction นี่คือแบบเยอะมากนะฮะ โอ้เวจิต้าสามได้มานะครับผมโกคูสามแองเจิลมูกูดนะครับผม มาสเตอร์โรชิโกฮังกับปิกโกโลนะครับผมอาโกเทนทรังนะครับอาโกฮังทีดับแซดโกเทนครูซโอเคตัวละครในตู้นี้ก็มีตัวละครดีๆเยอะเลยนะครับผมท่านผู้ชมมันได้แย่เลยนะก็ถ้าผมอยากได้นะในตู้นี้นะอยากได้มาสเตอร์โรชิ กูมีอย่างกันตอนเนี้ย <laughs> กูกูมีอย่างวะกูจำไม่ได้ลืมไปแล้ว เอามีแล้วเนาะโอเคมีแล้วมีแล้วมีแล้วก็โอเค ก็ผมอยากได้มาสเตอร์โรชีนะครับผมว่าผมจะไม่มีเขาเนาะแล้วก็ตัวใหม่สองตัวนะครับผมก็คือสโพโววิชนะครับผมแล้วก็ตัวของโกฮังโกเทนแล้วก็ทางนะครับดูซิว่าในคลิปนี้หนึ่ง rotation ของเราเราจะได้ตัวละครอะไรมาไว้ในการครอบครองนะครับผมไป bounty แรกกันเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม Let's go โกฮังคนเดียวทำไมครับเนี่ย เทคลุงเหรอ เทคลุงเหรอ อ่ามีอะไรวะ มีอะไรอะเทคลุงอะ เออ ไม่น่ามีอะไรนะครับผมดูจากทรงแล้วตอนนี้นี่คือสิ้นหวังมากๆเลย ใช่ในสายตาผมคือ ไม่น่ามีอะไร โอ้ ก็ตัว support ของเทเลสนะครับผมเอาเป็นบทสนทนาเพิ่มได้แล้วกันนะ multi ที่สองนะครับผมดูซิว่ามันจะมีอะไรให้ผมหรือเปล่าเฮ้ยสักหน่อยได้ไหมหน้าตู้อะสักนิดนึงได้โปรดละเกม วิสบูสิบเจ็ดนะครับผม ไม่น่ามีอะไรอีกแล้วป่ะดูจากทรงเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกูว่ารู้แล้วกูเกลือนะครับ <laughs> มีสักหน่อยไหมให้กูลุ้นหน่อยเถอะจริงๆโอ้โหโกคูไคโอเคนเอนเจิล ถามจริง อ่า multi สามนะครับผมการันตี feature หนึ่งตัวละครนะครับก็ถ้าเป็นไปได้โกฮังจะดีใจมากนะครับผมแต่ก็โอกาสมันออกมันก็ยากแหละเอาจริงๆ feature มันมีเยอะนะครับตรงนี้ โกฮังพิกโกโลก็ก็ feature แหละเออ เทคลุง อ่ะคำพูดได้นะครับ เอาว่า มาจ้ะนะ แล้วเจอกัน โอ้โหโทระ ไม่ใช่เลย มาตัวแรกก็ไม่ใช่แล้วนะครับโทระการันตีนะครับผมสุดท้าย จะได้ไข่วะเนี่ย ถ้าได้โกคังคือดีใจมากนะครับผมแต่ถ้าได้มัสโนชิก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะอ่ะลุ้นกันแล้วครับผมว่าเป็นใครนะครับ โอเค at least นะครับผมผมยังไม่มีเขาไงก็บอกแล้วนะผมตั้งแต่ต้นคลิปว่าถ้าได้มาสเตอร์โรชิมาผมก็โอเคนะครับผมโอเคโอเคโอเคเพราะเป็น leader ปั๊ปปี้โกนะครับผมแล้วก็ leader โทโทสกูด้วยใช่ไหมถ้าไม่ผิด ใช่ใช่ใช่แล้วก็ดีเป็นสก้านะครับก็ นี่แหละ ก็เก่งถามว่าเก่งไหมก็ระดับหนึ่งนะครับผมเป็น support ด้วยก็เป็นตัวละครตีด้วยนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้โอกาสหยิบมาใช้มันก็ยากแล้วนะครับใช่โอกาสหยิบมาใช้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมจังหวะนี้อะ มานะผมสิ่งที่ท่านผู้ชมรอคอยกันแล้วผมก็รอคอยเหมือนกันนะผม ตั๋ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ รอบสุดท้ายนะครับ ก็ มาลุ้นกันนะครับผมว่าผมจะอยู่หรือผมจะไป ก็มาดูกันเลยนะครับผมท่านผู้ชม โอกาสมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หวังว่าครั้งที่สองครั้งนี้ผมจะได้เหมือนตู้โกจิต้านะครับผม งั้นเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชม ขอให้ได้นะครับผมกับโกคูเวจิต้า feature นะครับผม มา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ชิบหาย ชิบหายจริงชิบหาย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 แล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอย่าช้า ชิบหายแล้วอย่าช้าเดี๋ยวก่อน ชิบหายละอันนี้ชิบหายจริง ชิบหายอย่าช้าคนเดียว โอ้โห
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห มันโอ้ I got shafted Oh my god Holy shit เรียบร้อย โอ้ย กูมีดวงแค่โกจิต้าจริงๆเหรอเนี่ย กูมีดวงแค่โกจิต้าจริงๆ โอ้ my god เฮ็ดเค โอ้โห แม่งกำฉามึงมาคนเดียวกูจบเลยเนี่ย จบแล้ว เหี้ยยำฉามึงแย่มาก ถ้าเป็นคนอื่นมากูจะดีใจกว่านี้เยอะยำฉา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีจริงครับคุณผู้ชม สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่มีจริง โอ้โห โอ้ my god และตั๋วนี่แม่งก็มีอะไรดีบ้างไหมเนี่ย โอ้โห ไม่น่ามีหรอก ดูจากทรงแล้วนะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับผม แม่งเอ้ย ถ้ากูได้โกคูกับเวจิต้ามาผมจะจัดทีมฟิวเจอร์ต้าได้โหดขึ้นไง แล้วมันก็จะดีกว่านี้เยอะเลยนะครับผม เชีย โอ้ย ทำไมวะเนี่ยเกม มึงให้กูอีกตัวไม่ได้เหรอ ทำไมมันต้องออกยากออกเย็นขนาดนี้ฟันนี้กูถามจริงๆนะ กูถามจริงๆเฮ้ยมันออกยากออกเย็นขนาดนี้ หนึ่งอาทิตย์เก็บเพชรทันไหมว่าไม่น่าทันแต่ผมก็อยากได้เขาอะดิ กูอยากได้อะเข้าใจไหมท่านผู้ชม กูอยากได้ กูอยากได้ กูเปิดเลย กูให้ กูเปิดเลย กูเปิดเลย กูอยากได้ แม่ง ช่างมัน โอ้โห มันไม่ มันไม่น่าลุ้นแล้วล่ะ ไม่น่าลุ้นแล้วอ่ะ มันไม่น่าลุ้นแล้วล่ะตอนนี้คือ กูออินแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กระจกแตกสองทีมีลุ้นอะแต่มันทีเดียวอยู่แล้วแหละ <laughs> ดูจากทรงมันลันช์โอ้โห อ๋อ กูทำลงไปเนี่ยโทระโอ้โหไม่เรียบร้อยเลยกู แม่งอยากได้อ่ะ อยากได้ว่ะแม่งเงยเสียดาย เฮีย I got shafted Holy shit สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มันเล่นกูแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มันเล่นกูแล้วท่านผู้ชมโถ่เอ้ย ถามจริง มันรสชาติอย่างนี้นี่เอง รสชาติแห่งความสิ้นหวัง โอ้โห มันผมรู้เลยว่าคนที่รู้สึกอย่างนี้เป็นยังไง เพราะผมได้รับรู้แล้วว่าประสบการณ์เชี่ย ประสบการณ์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์มึงแย่มาก แย่มากจริงๆ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ อ่า อัพคีใช่ไหม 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 <sighs> ท้อนะครับ ตอนนี้ผมแบบตั้งแต่คิดในใจก็ท้อในใจ โอ้ย อืม แอนดี้ก็ได้แหละ คีก็ได้นะผม เพราะว่าร่างต้นมันไม่มีคีนะ <sighs> อันนี้ก็แบบตัวเก่าผมลืมมาปลดเส้นทางมาแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยคือของเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับผม แต่ผมเอาลืมมาปลดเส้นทางเนาะ ท่านผู้ชม มันเจ็บใจ มันเจ็บใจมากเลยตอนนี้ มันจุกที่อกเหลือเกิน มันแบบ มันหนักอ่ะ มันแบบจุกอกมาก ยำฉามานี่คือกูร้องไห้ กูเห็นแล้วเมื่อกี้คือแบบกูรู้เรื่องแล้วว่ากูจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหลังจากนี้เป็นต้นไป ยำฉามาคนเดียวทำไมก็ไม่รู้ เห็นแล้วกูก็ท้อ เออ กูท้อมากตอนนี้ร้องเลยเนี่ย โอ้โห เอาอยู่หลังไมค์ไปเก็บเพชรไปเปิดตู้นั้นเพิ่มแล้วผมตู้โกคูเวจิต้าฟีเจอร์ซาก้านะเพราะอยากได้มากๆเลยตอนนี้ เดี๋ยว reverse ก่อน เออ แม่ง ทำไมทำไมมายิ้มกูว่าเกม กูไปทำอะไรมึง กูไปทำอะไรมึง กูทำก่อน ทำไมมึงถึงได้รักกันกับกูขนาดนี้ โอ้โห แม่งร้องแล้วกู ตั๋ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เชี่ยเอ้ย แม่ง เออ เดี๋ยวผมแลกเหรียญเลยละกันนะครับผม เอาเหรียญพวกเนี้ย อ่า แลกเป็นเหรียญฟ้าให้หมดนะครับผม เพราะว่ามันมีตัวละครเหรียญฟ้าที่ผมอยากได้อยู่เหมือนกัน นั่นคือโกคูซูเปอร์สามนะครับผม เจนเอฟ ตัวนี้นี่แหละนะครับผมอยากได้ อยากทำทำให้ทีทีทีมผมมันจะฟูขึ้นเยอะเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวแลกเลยละกัน เพราะว่ายังไงก็เก็บไม่ครบหรอก ห้าร้อยเหรียญมันโคตรเยอะนะครับ แลกนี่ แลกเป็นเหรียญคานิวาลให้หมดเลยนะครับ ชึบ แล้วก็เอาเหรียญคานิวาลมาแลกเป็นเหรียญคานิวาลตรงนี้ แลกให้หมดเลยนะครับผม เก็บไม่ครบอยู่แล้ว ชึบ เก็บอีก หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญนะครับผม ก็แลกโกคูสี่ มาแล้วนะครับ อ่ะ แลกนี่ก็แลกได้เลย แลกเลยแล้วกัน เออ ไม่ ไม่คิดจะเปิดเพิ่มแล้วแหละ เออ ทำไมเป็นอย่างนี้วะท่านผู้ชม ทำไมเกมมันชอบกลั่นแกล้งผมซะเหลือเกิน เออ ท้อว่ะ เออ แต่ คุ้มไหมถามจริง ทุกอย่างที่ฉันเสียไปมันคุ้มไหม เอ้ย เดี๋ยว มีโกคูสี่นี่ด้วยเหรอ เดี๋ยวแล้ว แป๊บ เพิ่งเห็นเหรียญแดง เวท เหรียญแดงมีโกคูสี่ล่าง สีแดง เดี๋ยว อยู่ไหน อยู่นี่ สองร้อยเหรียญเหรอ เอ้ย ก็น่าสนใจนี่น่ะ โอเมก้าชลอนก็มีด้วย โอ้ โอเค โอ้ ตัวเยอะดีนี่เว้ย ตัวเยอะดี ตัวเยอะดีนะครับ อ่า ก็มีแล้วอะ <laughs> ตันแล้วด้วยนะครับผม แลกดีไหมเนี่ยตัวเนี้ย สองตัว แต่ไม่อะ เก็บไว้ก่อนเหรียญแดง หรือผมแลกเวจิโตะอีกตัวหนึ่งดีวะ แม่งเลย ก็จะได้ปลดสองเส้นทางไปเลยเก่งๆนะครับ แต่เก็บไว้ก่อน ไม่อยากใช้เหรียญแดงเท่าไหร่ตอนนี้ ประหยัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เก็บไว้ เก็บไว้ อ่ะ มาสเตอร์โรชิ ก็ โนคังไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับผมรู้สึกยัง <laughs> ภาพมันติดตาเกินไป มันยังรู้สึกอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกออกมาไม่ได้เป็นสักคำเลยกู มันแบบมันติดอยู่ที่ปากอะแบบพูดไม่ออกมันจุกมาก ตอนนี้พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ไม่ไหวอ่ะ โอ้ท้อนะครับท่านผู้ชมก็ หวังว่าท่านผู้ชมจะมีช่วงเวลาดีกับตัวลุงห้าสิบใบกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ผมมีช่วงเวลาดีแล้วกับตู้โกจิต้าส่วนโกคูวีจิต้าฟีเจอร์กูก็ไม่ได้นะครับผมก็ ไว้หลังจากนี้ไม่รู้นะครับว่าจะตู้ตัวละครอะไรก็เดี๋ยวรอดูผมเปิดให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็หลังจากนี้ไม่รู้นะว่าจะเป็นใครก็เดี๋ยวผมไปฟาร์มเพชรก่อนแต่ช่วงนี้เนี่ยผมก็คงจะไม่เพชรหมดไปกับการเปิดโกคูกับเวจิต้าฟีเจอร์เพื่อเอาอีก rotation หนึ่งนะครับผมก็ภาวนาอวยพรให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าในอีกสามปกติหลังจากนี้ของตู้โกคูกับเวจิต้าฟีเจอร์ผมจะได้เขามานะครับผมก็โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่หน้านะครับสวัสดีครับ